สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับ LIVE PG นะครับผมเช่นเดิมนะครับคนเดิมนะครับกับฮิโยนะฮะ วันนี้เราอยู่หน้าเกมกิเลนนะครับมีทุนห้าร้อยครับกับสาวกทุนน้อยนะครับผม มาดูซิว่าห้าร้อยเนี่ย ผมเนี่ยจะดันหรือว่าจะปั่นได้สักเท่าไหร่นะฮะ ถ้าหมดก็หมดเลยครับ ไปให้สุดแล้วหมดหยุดที่ <coughs> หมดตัวหรือเปล่า นะฮะ เบ็ดสิบบาทนะครับสำหรับทุนน้อยนะฮะลองเล่นดูนะครับว่าผมเนี่ยจะลองเล่นดูนะครับว่ามันจะไปกันสักเท่าไหร่นะฮะกับห้าร้อยนะมันจะไปถึงฝั่งฝันหรือเปล่า ก็ได้ พอสมควรก็หยุดแล้วครับนะฮะหรือไม่ได้ก็หยุดเหมือนกันนะครับ <laughs> ลองดูนะครับผมก็ลองดูเหมือนกัน วิธีการเล่นนะฮะปั่นสิบบาทนะครับในกิเลนนะครับเบ็ดสิบบาทนะครับ แต่แผงเมื่อกี้สวยครับ เอาแผงนี้สวยจ่ายเต็มครับสามสิบโอ้นี่สวยครับ จ่ายน้อยจัด นี่ครับเต็มกราฟเลยครับท่านผู้ชม โอ้ยมาแล้ว โอ้ยโอ้ยดอกนี้ครับสวยจ่ายน้อยจัด แหมถ้ามีคูณนะฮะแจ๋วเลยนะฮะ เออดอกเมื่อกี้ครับเต็มแผงนะครับ ถ้ามีคูณนะครับอย่างลั่นนะฮะ เสียดายไม่มีคูณนะ โอ้โห ไปต่อครับผมว่ามาดีครับ อย่างเงี้ยมาดีครับ อือหน้าสวยครับอย่างเงี้ยเอ้ย สวยครับ อืมน้อยจัด มาอีกไหมอุ้ยมีทุนแล้วครับ กำไรแล้ว bet สี่สิบไปเลย สี่สิบจะเข้าดีนะครับส่วนมากผมเล่น bet สี่สิบนะฮะ อ้าวพูดไปขาดคำแม่งไม่เข้าเลย อะไรเนี่ย เอ้ย เคมาคิวเรียงไหมไม่มาเจยังดีครับ เออคิวเห็นไหมเมื่อกี้เนี่ย สวยครับ เล็กน้อยครับ อืมกระถางว่าไง มีคูณไหมไม่มีฮะ โอ้โหถ้ามีคูณนะท่านผู้ชมหวานเลยฮะ ไอ้ ขอเข้าฟรีเกมฟรีสักรอบจะแจ๋วเลยนะ มีสิทธิ์นะฮะ มีสิทธิ์โอ้โหเรือสะพานเมื่อกี้แถวเรียงสุดท้ายเนาะแถวหก ไอ้มีเข้าไหมไอ้นัวเข้าแล้ว โอ้โหจ่ายน้อยจัด อะไรเนี่ยเบ็ดสี่สิบนะเฮ้ย จะไม่แตกอีกเหรอ อือ ผมว่าไม่ใช่แล้ว โอ้โหอะไรไปแถวหกหมดเลยกบ อืม วายคู่มาครับสวยฮะ โอ้โหไปเรียงอะไรอย่างนั้นสองแถวอะ โอ้ อ๋อ จิตใจห่อเหี่ยวแล้วครับท่าน นะครับ เอ้าผักอืมผักกาด เท่าทุนนะ โอ้โหเบ็ดสี่สิบท่านผู้ชมไม่เข้าเลยฮะ ซื้อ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 เปลี่ยนเบ็ดไหมครับยี่สิบครับ ไม่เข้าเลยฮะโอ้โหตายแล้วอย่างนี้ อุตส่าห์ดีใจเมื่อกี้รู้รู้รู้อย่างนี้ผมหยุดดีกว่า โอ้โหผักแถวสามไม่มานะฮะ คิวต่อไหมไม่มาครับ เออเจ โอ้โหบาทหนึ่งมันก็เอาอะโอ้โหวาย อืมแตกดีนะครับจะจ่ายน้อยฮะ โอ้โหแตก บานไทยเลยครับแต่จ่ายโอ้โห ไม่ปลื้มอ่ะ ดูดิครับดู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  รัวๆเลยครับกระแทกมารัวๆเลยฮะ ดูดิท่านผู้ชมแปดบาทอ่ะดูดิเบ็ดยี่สิบอ่ะอะไรเนี่ย โอ้โหเฮ้ย ไม่มานะฮะ โอ้โหบาทหนึ่ง โอ้โหดู ยังสวยอ่ะแล้วทำไมจะมาจ่ายแค่นี้วะ ไม่มีคูณเลยนะครับ โหแถวหกเมื่อกี้ โอ้โหเหรียญ เข้าฟรีไหม ไม่เข้าฮะ นี่อย่างนี้ครับเข้าฟรีไหมต้องเข้าสิครับ ยังไงต่อ ไปดีครับ เบ็ดยี่สิบเข้าฟรีเฉยอ่ะ มา ขอแล้วกัน หมุนสิบครั้งนะครับมีคูณหนึ่งฮะ อ้าวปาคูณสองแล้วมา โอ้โหไม่จ่าย อย่างนี้ไง โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้โหสามบาท โอ้โหแถวสามไม่มานะครับเรือสำเภาแถวสามไม่มานะฮะ โอ้โห คูณห้านะครับ ว้าวครับ มันจะหมุนเลยไปไหนวะ โอ้โหดูดิเห็นไหมผมบอกแล้วมีเข้ากับไม่มีเข้าเห็นไหมท่านผู้ชม นะนี่ปั่นจริงๆเลยนะครับเนี่ยผมทำจริงๆเลยครับผมเล่นจริงๆเลยนะครับเนี่ยแล้วก็ผมปั่นประมาณสองทุ่มนะครับแล้วก็ลงคลิปประมาณสามทุ่มกว่านะครับ ทำคลิปประมาณสามทุ่มกว่านะไม่ลง เนี่ยดูดิ เนี่ย โอ้โหสองครั้งขอเหอะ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  โอ้โหเงียบ โอ้โหฝรั่งดอง เออมาให้รอบนึงขออีกดิ ขอเหอะ โอ้โหคูณเก้าขอได้เอาเอาของฟรีเนาะไป มาเนี่ยขออีกดอกนึงเนี่ยคูณสิบไป คูณสิบไป พันคูณสิบก็หมื่นแล้วไป ไม่เข้าครับโอ้โหให้ตายเถอะโรบิน โอ้พระเจ้าจอร์จ อะไรเนี่ย เฮ้ยสามพันสองเอ้ยไปต่อหรือหยุดดีเอาไงต่อเรา อืม เอาไงคิดแป๊บครับ เอาเป็นสี่สิบเผื่อมันเข้า เป็นสี่สิบมันคูณเยอะดีครับ มันเพิ่มเยอะดีมันไม่ได้คูณเยอะ โอ้โหพูดไม่ขาดคำปากไม่เป็นมงคลเลยโอ้โหไม่เข้าเลย โอ้ยแถวสามไม่มาเลยครับ ไปแถวหนึ่งแถวสองนะฮะตัวที่สวยนะครับ อืมอ้าวสิบได้นี่สวยเคโอ้โหเคแถวสามมาเรียงเลยอะไรวะ ดูที่จะเข้าอีกไหมผมไม่เข้าก็ไม่ฝืนแล้วครับ นี่ครับสาวกทุนน้อยดูเอานะครับกิเลนอย่างนี้นะ แต่บางคนอาจจะแตกมากกว่าผมผมก็ไม่ทราบนะครับแล้วแต่เลยนะบางคนก็แตกนะครับ แต่ผมบางครั้งก็แตกแต่ ทุนน้อยมันไม่ค่อยแตกครับ เล่นใจร้อนครับ อือหือเงียบเลยครับท่านผู้ชม เขย่ามาเหรียญเรียงไม่เรียงเว้ย โอ้โห อีกสองตัวไม่มาครับอือถ้าสองตัวมาเข้าฟรีเลยนะ อีกสองตัวมาไหมไม่มานะฮะ เอออีกตัวเดียวไม่มานะฮะ มันมาคนละภาคคนละภาคกันนะ โอ้โห เอาให้สุดครับเอาให้สุดแล้วไปอยู่ที่บทตูดยังไงดี ไอ้ เออดอกนี้สวยโอ้โหแม่งจ่ายน้อยร้อยสิบบาทเอง ไม่มีคูณเลย วายสามวายสี่วาบเขาให้วาบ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 ขอแบบนี้อีกดิ อืขออีกได้ไหมอย่างเงี้ย ขออีกดอกได้ไหมอีกดอกเดียวพอเลย เอ้ย อืมที่คิดสภาพถ้าเป็น bet ห้าสิบเนี่ยถ้าเป็น bet ร้อย bet พันเนี่ยแตกกระจายครับ ยังสวยครับขออีกตัวมาอีกตัวไหม ไอ้ไอ้โอ้โหโอ้โหไอ้อะไรวะของมึงวะเนี่ย อีกตัวไหม ปับปับปับก็ให้เอ้ยอะไรวะลุ้นเพื่อ สงสัยจะไม่เข้าเลยนะครับ โอ้โหเอาสงสัยไม่เข้าแล้ว เอา เออโอเคห้าร้อยสวยครับ อย่างนี้ครับสวยครับ เออสำหรับพวกทุนน้อยนะครับทุนมาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ โอ้โห มาอีกไหมแถมหน่อยเอ้ย อ๋อ อ่ะ ก็คงจะเพียงพอกันเท่านี้นะครับสำหรับคลิปกิเลนวันนี้นะฮะทุนมาห้าร้อยนะครับสาวกทุนน้อยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับทุกๆคลิปทุกๆเกมนะครับผมแล้วพบกันในคลิปใหม่ ข้างหน้านะครับว่าผมจะไปเล่นเกมอะไรเดี๋ยวผมจะเล่นทุนน้อยๆเดี๋ยวให้ดูแต่มันแตกหรือเปล่าไม่รู้นะส่วนมากจะโดนนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงเพียงพอเท่านี้ครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ